รู้ไหม จากคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งเห็นไหมอย่างสมมติเนี่ยเอาอย่างง่ายๆอย่างหลวงตาเนี่ย เห็นไหมก่อนก็ไม่มีใครรู้จักข้าวยังไม่มีจะกินเลยบิณฑบาต 2-3 วันในฉันหนหนึ่งเห็นไหม อยู่กระต๊อบอยู่ตามป่าตามภู งานหลักก็เน้นไปที่งานปฏิบัติเพื่อตัวเองนำตัวเองออกจากทุกข์เห็นไหมเมื่อจนถึงที่สุดแล้วมันก็ต้องกลับมาวกกลับมาเห็นไหม พอกลับมามันก็จะมีประโยชน์มากเห็นไหม ต่อคนหลายคนเนี่ยหลวงตาถึงเน้นไปที่คน หลวงตาว่าลงทุนแสนล้านก็คุ้มค่าถ้าได้พระอริยะองค์หนึ่งเข้าใจไหม พวกเราก็เหมือนกันเนี่ยลองดูนะ มีลูกเจี๊ยบแตกออกจากเปลือกไข่เนี่ยกูนั่งกกไข่อยู่เนี่ยเนาะนั่งฟักไข่อยู่เนี่ย แตกออกมาสักเจี๊ยบลูกเจี๊ยบสัก 2-3 ตัวเนี่ยโตมาเนี่ยมันก็ โอ้ขันได้แล้วช่วยคนอื่นได้